สวัสดีครับ วันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ สร้างหลังคา Metal Sheet กันครับ ก็จะคล้ายๆประมาณนี้ฮะ นี่ผมสร้างไว้แล้วนะ เรามาลองทำไปพร้อมกันครับ อันดับแรกนะครับ เรา ต้องปิด layer มันก่อนครับผมปิด layer ตัวเก่านี้นะ ผมตั้งชื่อมันว่า Old Roof นะครับ ตัวนี้ Old Roof ซ่อนมันก่อนครับนี่ครับ เดี๋ยวมาสร้างพร้อมๆกันครับว่ามัน มีวิธีการทำงานและสร้างยังไงนะครับ กดเครื่องหมายบวกขึ้นไปก่อนสร้าง layer new roof โอเค แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ ดินสอ default layer เพื่อ ใช้ layer new roof ในการวาดนะครับ เราจะใช้ profile builder ช่วยด้วยนะครับตัวนี้ เราก็ไปที่ Google นะครับ พิมพ์หน้าตัดหลังคาตรงนี้ก่อนครับ แล้วเราก็จะได้หน้าตัดตามที่เราต้องการนะครับผมเอาประมาณนี้แล้วกัน ก็จะเอาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะมันก็ จะเสียเวลานะครับ เอา concept ไปครับ เดี๋ยวผมแปะรูปกันครับ จะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับหลังคาหน้าตัดหลังคาก็จะประมาณนี้นะครับ760ตีสักใกล้ๆเมตรหนึ่งครับให้ดูหน้าตัดหลังคาเราอยากจะวาดหลังคาแบบไหนก็ เอา drawing เข้ามานี่ครับประมาณแล้วก็ วาดด้วย SketchUp นะครับโอเค ต่อครับมาที่ตัวนี้ วาด SketchUp เรา ให้เราเลือกวิวไปที่ตัว หน้าตัดหลังคาที่เราจะยืดนะครับเป็น อันนี้เป็น Live View นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับปรับ Camera เป็น Parallel นะครับสำคัญนะครับ Camera Parallel แล้วก็ใช้ดินสอนะครับวาด อย่าลืมครับเลือก layer ใหม่นะครับ L เปิด2จอครับ เท่าไหร่760เช็คเดี๋ยวเราเช็คหน่วยกันครับ760กลายเป็นฟุตนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราปรับหน่วยครับมาที่ Windows Model Info วิธีปรับหน่วยก็ Windows Model Info Unit แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็น Decimal แล้วก็ มิลลิเมตรครับ ทศนิยม2ตำแหน่งก็พอ โอเคอันนี้ลบทิ้งไปครับ ต้นฉบับ มันเป็นมิลนะครับ โอเค760เอา concept ไปนะครับ โอเคต่อมาผมก็ จริงๆผมก็ กะเลยดีกว่าเพราะผม ไม่อยากเสียเวลาเยอะCopy ขึ้นมาครับ เท่าไหร่24 L นะครับ ประมาณเลยก็ได้ครับ ตึงอีก2ขีดนะครับนี่ครับก็ ตึงเหมือนเราวาดรูปครับ อาจจะเอาแม่นๆก็ได้นะครับแต่ผม ทำให้ดูเฉยๆครับ นี่ที่เหลือก็แค่ copy ครับ มันเท่ากันนิดนึงจับ snap ครับ โอเคได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวอันนี้มัน ไม่เป็นไร copy ครับทีนี้ จับปลาย ตึง ก็พิมพ์ x ตามด้วยจำนวนเอา5แล้วกันครับ ผิดครอบกด copy คลิกวางกลับไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ x 5โอเค นี่เกินไปก็ลบทิ้งครับ โอเคทีนี้เราก็ใช้ยางลบนี่ครับ แต่งมันครับ ขยายขึ้นนะครับ ใช้ยางลบครับ ต่อมาก็นี่ครับครอบทั้งหมด Copy ตามความหนาผมใส่ไปสัก5 มิลแล้วกัน5 Enter แล้วก็ L ใช้ L เนี่ยตรงนี้สำคัญครับ ปิดขอบให้เรียบร้อยครับให้มันขึ้นเฟซ พิมพ์ L ก็ได้นะครับ พิมพ์อย่างนี้แล้วก็ เรียบร้อยครับ เปิดตัวนี้ครับ Profile Builder เปิด Profile Builder Dialog ครอบนะครับวิธีการนะครับครอบหน้าตัด กดเครื่องหมายบวกตั้งฉากอันนี้ผมเอาเป็น New Roof แล้วกัน กดโอเค เปลี่ยน layer ให้มันตรงครับ New Roof กด Save ตัวนี้จะเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ โอเคขึ้นตรงนี้ก็ Profile Save ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ดูหน้าตัดนะครับถ้าหน้าตัดเปลี่ยนแสดงว่าใช้ได้ครับ ถ้าว่าหน้าตัดไม่เปลี่ยนแสดงว่าเส้นไม่สมบูรณ์นะครับ โอเคเราก็กลับไปที่ตัว โมเดลเรานะครับเดี๋ยวผมปิดเงานิดนึง เงามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ Camera Perspective ที่เราจะมาใส่หลังคานะครับ เราสร้าง Profile Builder ไปแล้วนะครับทันที เราใช้ตัวนี้ครับ Build ครับ จับขอบมันนะครับ ตึงแล้วก็ดึงเลยครับ หมุนครับหมุนหมุนแม่นๆนิดนึงตึงเรียบร้อยครับ นี่ครับได้หลังคาแล้ว ถ้ามันไม่ตรงมันทับกันอยู่ใช่ไหมครับ จริงๆเราปรับ snap ได้ครับแต่ผมว่า move เอาก็ได้ครับ Camera Parallel ซูมเข้าไป เปลี่ยนเป็นโปร่งแสงแล้วจะได้มองเห็น คลิกขวา move หมุนเช็คด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยเห็นไหมหลังคา ถ้าอยากจะยืดใช่ไหมครับ หลังคาหมดผมยืดมาสัก100ใช้คำสั่งนี้ครับ extend tool คลิกแล้วดึงออกมาครับ100 enter ง่ายๆเห็นไหมครับ คลิกคำสั่ง extend tool คลิกหลังคาขยับเมาส์ก้อน100 enter นี่ครับ อยากจะ copy ก็ไปที่ top view เดี๋ยวผมเช็คหลังคานิดนึงยาวเท่าไหร่ กลับมาที่ตัววัดระยะเรานี่ครับ1 2 7 3 3คลิก copy นะครับคลิกหลังคาก่อนคลิกคำสั่ง copy คลิกที่ว่างๆกด Ctrl ค้าง733 enter x หลังคานี้ประมาณใส่ไป50เลยครับ x 50 x ตามที่จำนวน พอประมาณครับแต่น่าจะเลยนะครับอ๋อไม่พอ เอาอีกครั้งหนึ่งคลิกหลังคากด copy 733 enter x 50 Zoom Extend โอเคเกินก็ลบออกครับ ลบเลย delete เรียบร้อย ตรงนี้เกินมานิดนึง แล้วก็ ตัดได้เลยครับ วิธีการตัด ก็ง่ายๆครับ เมื่อกี้เราใช้ยืดได้ครับแต่ถ้าเป็นแนวนี้เราต้องใช้ตัดแบบเมนวลนะครับดับคลิกเข้าไปครับ เขียนดินสอ ตั้งฉาก อย่าลืมดับคลิกครับดับคลิกเข้าไปนะครับมันจะเป็น คล้ายๆกรุ๊ปนะครับแล้วก็ดันนะครับใช้คำสั่ง push through ดัน ไปชน snap endpoint ตึ้ง space bar จบคลิกที่ว่างๆเรียบร้อยหลังคา เห็นไหมครับ ใช้ Profile Builder ในการสร้างหลังคา Camera Perspective เรียบร้อยครับหลังคา นะครับแต่นี้ผมบอกบางทีมันไม่ต้องละเนียนมากนะครับเพราะว่า ซูมจริงๆก็มองไม่เห็นนะครับ วัด Camera เอาวิวมาเพิ่ม Shadow นิดนึง นะฮะลงรถ ง่ายๆครับใช้ SketchUp ใช้ Profile Builder ประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำหลังคาด้วย Profile Builder 2 เป็น SketchUp นะครับเป็นโปรแกรม SketchUp โอเคนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้